ฉันเกิดมาเพื่องาน
ครับ
อยู่เพื่องาน งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข
ครับ
ทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงาน
อืม
อุดมการณ์ ประจำใจ
อืมครับ
ก็อยู่เฉยๆไม่ได้เรื่อง เรื่องก็สุข
สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่ไม่ใช่การกล่าวลอยๆ มองดูรอบรอบตัว สัตว์อื่นๆก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ หาอาหาร สืบพันธุ์ ทำทุกอย่างไปโดยสัญชาตญาณ แต่ไม่ใช่มนุษย์ มนุษย์เราทำมากกว่าการมีชีวิตรอดหรือขยายเผ่าพันธุ์ มนุษย์คิดค้น สร้าง และทำในสิ่งที่สายพันธุ์อื่นๆในโลก ไม่สามารถทำได้ ละมั่งไม่ได้สร้างพีระมิด แต่มนุษย์ทำ กอริลลาไม่ได้คิดเครื่องยนต์ ระบบสันดาป แต่เป็นมนุษย์ที่คิด ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะนีโอคอร์เทกซ์ส่วนของสมอง ที่มนุษย์ ทำให้ต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ เป็นเพราะนีโอคอร์เทกซ์ที่มอบความสามารถ ให้มนุษย์คิด มีเหตุผล และทำให้แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ นีโอคอร์เทกซ์ทำให้พูดและสื่อสารด้วยวิธีที่ซับซ้อนกว่าสายพันธุ์อื่นในโลก และเพราะความสามารถนี้เองที่ทำให้ สามารถสอนสิ่งที่เรียนรู้ ให้กับคนอื่นได้ โดยที่ ไม่ต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ทุกๆรุ่นสามารถ ที่จะเรียนรู้จากบทเรียนของคนรุ่นก่อน เพื่อจะให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก นี่คือความหมายของการเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นเครื่องจักรแห่งความสำเร็จอย่างแท้จริง แต่ นีโอคอร์เทกซ์ของเรา จะช่วยให้ ทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมแค่ไหน สิ่งที่ควบคุมความรู้สึกของมนุษย์คือสมอง ระบบลิมบิกดั้งเดิม รวมทั้งความสามารถที่จะไว้ใจ ความสามารถที่จะร่วมกัน ความสามารถที่จะเข้าสังคมและสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง สมองลิมบิก ที่สร้างการตอบสนองและตัดสินใจ โดยสัญชาตญาณที่กระตุ้นพฤติกรรม มันมอบความสามารถที่สร้างพันธะทางอารมณ์ที่เข้มแข็ง กับ มนุษย์คนอื่น และพันธะทางสังคมที่เข้มแข็งนี้ จะทำให้มนุษย์รวมกันเพื่อทำทุกสิ่ง ที่สมองโฮโมซาเปียน จะสามารถจินตนาการได้ หากมนุษย์ไม่สามารถที่จะไว้ใจและทำงานร่วมกันได้ ไม่ว่ามนุษย์จะฉลาดแค่ไหน จะตายเร็วและโดดเดี่ยว มนุษย์จะไม่มีทางรู้สึกถึงความสุขของการมีความสัมพันธ์ มนุษย์จะไม่มีความรู้สึกของการอยู่ท่ามกลางผู้คนหรือมนุษย์ด้วยกัน ที่มีความเชื่อและค่านิยมร่วมกัน หรือความรู้สึกถึงความดีที่เกิดจากการกระทำโดยมนุษย์คนอื่น ถึงแม้ว่ามนุษย์เราอยากที่จะคิดว่าความฉลาดของมนุษย์เราเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราก้าวหน้ามาแค่ไหน แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง ความฉลาดของมนุษย์เรามอบความคิดและแนวทางปฏิบัติให้มนุษย์เรา แต่เป็นความสามารถที่จะร่วมมือกันของมนุษย์เราที่ทำให้มนุษย์เราทำอะไรสำเร็จจริงๆ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่มีความสำคัญจริงๆ ถูกสร้างด้วยมนุษย์เพียงคนเดียว โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือมีความสำเร็จ องค์กรหรือเทคโนโลยีจำนวนน้อยที่ถูกสร้างโดยมนุษย์เพียงคนเดียว โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากมนุษย์คนอื่น มันชัดเจนมากกว่า ยิ่งมีคนยินดี ยิ่งมีมนุษย์อื่นยินดีที่จะช่วยเหลือมนุษย์เรามากเท่าไหร่ จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นและดีขึ้น และเป็นเพราะความสามารถที่จะทำทุกสิ่งให้สำเร็จร่วมกันของมนุษย์เรา ที่ทำให้เกิดความย้อนแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบัน ในความพยายามที่จะประสบความสำเร็จ มนุษย์เราได้สร้างโลกที่ทำให้การร่วมมือกันยากขึ้น ยากขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ อาการของเรื่องตลกนี้สามารถรู้สึกได้ง่ายในโลกที่พัฒนาแล้ว ความรู้สึกโดดเดี่ยวและความเครียดที่สูงได้กลายเป็นเชื้อเพลิงให้กับอุตสาหกรรมที่หาประโยชน์จากความสุขของมนุษย์เรา หนังสือพัฒนาตนเองคอร์สเรียนและตัวยามากมาย ได้ทำให้เกิดธุรกิจพันล้านที่ช่วยมนุษย์เราตามหาความสุขที่แท้จริง หรืออย่างน้อยก็ลดความเครียดของมนุษย์เราในเวลาเพียงไม่กี่สิบปี ธุรกิจที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองได้เติบโตมากเป็นหมื่นล้าน การใฝ่ฟ้าหาความสุขและความสัมพันธ์ของมนุษย์เราทำให้ต้องมองหาคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ในทศวรรษก่อน 1950 มีคนจำนวนไม่มากนักที่ไปหานักบำบัดอย่างสม่ำเสมอ แต่จากการบอกเล่า ทุกวันนี้มีนักจิตวิทยาที่ทำงานในคลินิกถึง 77,000 คน มีนักพัฒนาสังคม 192,000 คน ที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตมากกว่า 100,000 คน นักบำบัดเกี่ยวกับครอบครัวและการสมรสมากกว่า 50,000 คน พยาบาลด้านจิตวิทยามากกว่า 20,000 คน ผู้ฝึกสอนในเรื่องชีวิตมากกว่า 50,000 คน สาเหตุเดียวที่อุตสาหกรรมด้านนี้เติบโตขึ้น เพราะมีความต้องการที่มากขึ้น ยิ่งเราพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีมากขึ้นเท่าไหร่ มนุษย์เราก็ยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่ทำให้มีลูกจ้าง หรือนักรบรับจ้างเพียงจำนวนน้อยนิดที่รู้สึกเติมเต็มและมีความสุขในที่ทำงาน เป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์เราเอง เราสร้างระบบและองค์กรที่บีบให้มนุษย์ทำงานในสิ่งแวดล้อมที่ไม่สามารถทำงานได้ดีที่สุด ด้วยโดพามีนที่มากเกินไปที่กระตุ้น และคอร์ติซอลที่ไหลเวียนในเวลาที่มนุษย์เราไม่ต้องการ มนุษย์เราได้ทำลายระบบของเราให้ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือการกระตุ้นมนุษย์เราให้ทำเพื่อตัวเองก่อน และสงสัยมนุษย์คนอื่นเสมอ ถ้ามนุษย์เปรียบเหมือนรถลุยหิมะ มันหมายความว่าเราถูกออกแบบมาให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เฉพาะเจาะจงมาก หากเราเอาเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานในสภาพแวดล้อมหนึ่ง ซึ่งคือหิมะ เอาไปไว้ในสภาพแวดล้อมอื่น เช่นทะเลทรายเป็นต้น มันก็จะทำงานได้ไม่ดี แน่นอนว่ามันอาจจะทำงานได้อยู่ แต่มันย่อมทำได้ไม่ดี เหมือนอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรยุคใหม่จำนวนมาก และเมื่อความก้าวหน้าเป็นไปอย่างเชื่องช้าหรือขาดแคลนนวัตกรรม ผู้นำจะยุ่งอยู่กับการแก้ไขเครื่องจักร พวกเขาจะใช้การไล่ออกหรือการหาคนใหม่ เพื่อหวังว่าทุกอย่างจะเข้าที่ พวกเขาจะกระตุ้นแรงกระตุ้นชนิดใหม่เพื่อกระตุ้นให้เครื่องจักรทำงานหนักขึ้น ความเชื่อใจก็เหมือนน้ำมันหล่อลื่น พวกมันช่วยลดแรงเสียดทานและสร้างสภาวะที่เอื้อต่อประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า เมื่อมียาวิเศษที่กระตุ้นการทำงานอย่างโดพามีน เครื่องจักรก็จะทำงานหนักขึ้น หรือบางทีอาจไปได้เร็วขึ้นในทะเลทราย แต่แรงเสียดทานก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่ผู้นำองค์กรจำนวนมากล้มเหลวที่จะรับรู้คือสิ่งที่เป็นปัญหาไม่ใช่คน ผู้คนนั้นต่างสบายดีอยู่แล้ว แต่สิ่งแวดล้อมที่ผู้คนทำงานอยู่ต่างหากที่มีปัญหา เมื่อเราทำสิ่งนี้ให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่น สำหรับสัตว์สังคม ความเชื่อใจก็เหมือนน้ำมันหล่อลื่น มันช่วยลดแรงเสียดทานและสร้างสภาวะที่เอื้อต่อประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า เหมือนกับการเอารถลุยหิมะกลับไปเล่นในหิมะ เมื่อทำแบบนั้นต่อให้รถลุยหิมะที่ห่วย ก็ยังจะวิ่งได้ดีกว่าและแซงรถลุยหิมะที่เยี่ยมที่สุด แต่ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ผิด มันไม่ใช่ว่ามนุษย์ในองค์กรฉลาดแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่า มนุษย์ทำงานร่วมกันได้ดีแค่ไหนต่างหาก ที่จะเป็นตัวบ่งบอกที่แท้จริงว่าองค์กรมีความสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และมุ่งสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ดีแค่ไหน ความไว้วางใจหรือความทุ่มเทคือความรู้สึกที่เราได้รับจากการหลั่งของสารเคมีกระตุ้นในสมองลิมบิกของเรา เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่วัดผลได้ยาก เหมือนกับที่เราไม่สามารถบอกให้ใครมีความสุข และหวังว่าพวกเขาจะมีความสุขได้ เราไม่สามารถบอกให้ใครเชื่อใจเรา ให้ทุ่มเทกับสิ่งใดและหวังว่าพวกเขาจะทำตามได้ มีอะไรมากมายที่มนุษย์เราต้องทำก่อนที่ใครจะสามารถรู้สึกได้ถึงความจงรักภักดี หรือความอุทิศตนใดๆขึ้นมาได้ มีความเชื่อพื้นฐานบางอย่างที่ผู้นำองค์กรทุกคนต้องเชื่อ เพื่อจะสร้างความไว้วางใจและความรู้สึกได้ถึงความทุ่มเทอย่างลึกซึ้งในกลุ่มคนที่ทำงานให้ แน่นอนว่ามันต้องใช้ทั้งเวลาพลังงานและความตั้งใจที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เรื่องทั้งหมดทำให้เกิดคำถามว่าเราพาตัวเองเข้าไปในทะเลทรายตั้งแต่แรกได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ความรุ่งเรืองก่อนภาวะตกต่ำนับเป็นเวลาที่ดีๆมากๆ ทุกๆคนทำเงินได้และทุกๆคนก็จับจ่ายอย่างเพลิดเพลิน ผลก็คือความเติบโตในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความจริงก็คือความมั่งคั่งของประเทศทั้งหมดเพิ่มขึ้นกว่า2เท่าในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี มากเสียยิ่งกว่าการเติบโตในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาด้วยซ้ำ เทคโนโลยีและนิวมีเดียช่วยให้ข่าวสารโซเชียลมีเดียและไอเดียใหม่แพร่กระจายอย่างที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อน นี่เป็นเวลาแบบที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนจริงๆ แต่นี่เป็นช่วงปีที่น่าจดจำ นับแต่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นช่วงที่อเมริกาเริ่มก้าวสู่การเป็นสังคมบริโภคนิยมอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกในเวลาหลายปีที่ชาวอเมริกันต่างร่ำรวยและความร่ำรวยก็ทำให้เกิดช่วงเวลาดีๆด้วยรายได้ที่มีเหลือเฟือ เขาสามารถซื้อของฟุ่มเฟือย เทคโนโลยีใหม่ๆได้ นวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ ตู้เย็นโทรศัพท์รถยนต์ภาพยนตร์ ทุกสิ่งเกิดขึ้นและได้รับความนิยม แล้วเรื่องสื่อใหม่ๆที่เพิ่งคิดค้น สถานีวิทยุเชิงพาณิชย์เพียงแห่งเดียวในอเมริกา พิตต์สเบิร์ก 3 ปีหลังนั้นมีสถานีวิทยุมากกว่า 500 สถานีทั่วอเมริกา และกว่า 12 ล้านครัวเรือนมีวิทยุติดบ้านกันทุกบ้าน และปัจจุบัน ทีวี และปัจจุบัน โทรศัพท์ แทบจะมาทดแทนทีวี สื่อระดับชาติอันใหม่นี้ ทำให้ข่าวสารได้รับการเผยแพร่ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน มันยังทำให้เกิดโซเชียลมีเดีย หรือมีเกิดการโฆษณาในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน เมื่อรวมกันเกิดขึ้นของธุรกิจสาขาความนิยม ของโทรศัพท์ ทำให้ผู้คนที่อยู่ห่างไกลกับอีกพื้นที่ก็สามารถรับรู้ ข้อมูลได้เช่นเดียวกัน และด้วยการมาถึง ของ ภาพยนตร์ สื่อโซเชียลมีเดียจำนวนมากให้ความสนใจไปที่ชีวิต ของผู้มีชื่อเสียง ดารานักกีฬาที่เป็นฮีโร่ แล้วมนุษย์ก็ฝันที่จะมีชีวิตที่สวยงามแบบ ฮีโร่ ด้วยความสนใจจากทางประเทศ ความเป็นผู้มีชื่อเสียงไม่ใช่ผลจากความสำเร็จอีกแล้ว แต่มันกลายเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้มา ชื่อเสียงกลายเป็นวิธีใหม่ ในการทำให้ได้สถานะสูงๆ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความทะเยอทะยานอย่างแท้จริง ต้องขอบคุณสื่อโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีใหม่ๆ และความสะดวกสบายในยุคปัจจุบัน ช่วงเวลานี้ ยังให้กำเนิดอุตสาหกรรมใหม่ๆขึ้น เหมือนกับที่ อินเทอร์เน็ตทำให้เกิด ความต้องการที่ปรึกษาด้านไอที รถยนต์ ต้องการพลังไฟฟ้า พลังน้ำ เป็นต้น มันฟังคล้ายกับยุค ที่น่ากลัว เทคโนโลยีใหม่ สื่อใหม่ อุตสาหกรรมใหม่ การหมกมุ่นเรื่องชีวิต คนมีชื่อเสียง ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น การบริโภคนิยมที่เพิ่มขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือขยะจำนวนมาก ที่เกิดจากสิ่งที่มีมากจนเกินพอดี จากนั้นบางสิ่งก็เกิดขึ้น อยู่ๆทั้งหมดก็หยุดลง ไม่ว่ามนุษย์จะพยายามเอาชนะกฎธรรมชาติเท่าไหร่ ธรรมชาติก็จะมีทางเอาคืนได้ อย่างเช่นในช่วงการระบาดของ โรคโควิด-19 ธรรมชาติไม่ชอบความไม่สมดุล ไม่มีสิ่งใดสามารถเติบโตได้ตลอดไป เพราะเหตุนั้นถึงแม้เราคาดหวังถึงเวลาดีๆ ที่ไม่มีทางจบลง การหยุดชะงักที่รุนแรงและกระทันหัน ก็ได้ มาถึง นับแต่อดีต ปรากฏการณ์ Black Tuesday เป็นการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ในตลาดหุ้น น้ำหนักของความไม่สมดุลและอะไรที่มากเกินพอดี เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง ก็ต้องทำตัวเองให้ถูกต้อง และเข้าหาสมดุลอีกครั้ง แม้ว่าการเอาคืนจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ จนมีความหมายพอที่จะให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นเหลือมูลค่าไม่ถึง 10% และเกิดอัตราการว่างงาน ถึงระดับ 1 ใน 4 ของคนในประเทศต้องตกงาน คนส่วนใหญ่ ที่อายุยังน้อยยังเด็กเกินกว่าที่จะสนุกกับยุคนี้ได้ พวกเขาถูกเลี้ยงมาในช่วงเวลาที่เป็นหนึ่งในเวลาที่เคร่งเครียดที่สุด ของประวัติศาสตร์อเมริกา นักมนุษยวิทยาได้กล่าวไว้ว่า เมื่อทรัพยากรขาดแคลน คนจะเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ผ่านพ้นเวลาแบบนี้ไปได้ สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ของที่ไม่จำเป็นไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ความตกต่ำดำเนินอยู่ และไม่สิ้นสุด จนกระทั่ง ช่วงโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ 7 ธันวาคม ปี 1941 บีบให้อเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ทำให้ อเมริการอดพ้นจากวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งนี้มาได้ ผู้คนที่เติบโตมาในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศ เติบโตมาทันเวลาที่จะถูกส่งไปรบกับกองทัพฮิตเลอร์พอดี ประเทศทั้งประเทศตรงดิ่งจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ ไปสู่สงครามครั้งยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่อเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ประชากรในประเทศก็ไต่ระดับ 133 ล้านคน มีจำนวน 16 ล้านคนที่ถูกส่งไปทำสงคราม คิดเป็น 12% ของประชากรทั้งหมด ทุกวันนี้ อเมริกามีประชากรมากกว่า 315 ล้านคน และมี น้อยกว่า 1% ที่ทำงานในกองทัพ ซึ่งนี่รวมถึงคนที่ประจำการอยู่ พลเรือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและกำลังพลสำรอง ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง หากมองไปที่คนจำนวนมากที่สวมชุดเข้าร่วมสงคราม เกือบทุกคนรู้จักคนที่ออกไปรับใช้ชาติ ผู้ปกครองจำนวนมากมองลูกหลานของตนเดินทัพไปร่วมสงคราม ขณะที่ทุกวันนี้พวกเราส่วนใหญ่ ไม่ได้มีเพื่อนอยู่ในกองทัพ ทำให้เรามีปัญหาที่จะเข้าใจ ว่าคนเราสามารถ ที่จะทุ่มเทรับใช้ชาติโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนั้นทำได้อย่างไร อุทาหรณ์ของสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่ใช่สงครามที่เกิดขึ้นในระยะไกล ด้วยระบบยุทโธปกรณ์ล้ำยุคแบบทุกวันนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเห็นได้จากโทรทัศน์ โทรศัพท์ มือถือหรือจอคอมพิวเตอร์ มันคือสงครามที่มีผลต่อชีวิตของคนส่วนใหญ่ในประเทศ คนทั้งชาติมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงคราม หนังสารคดีเกี่ยวกับสงคราม มีอิทธิพล การทำงานในกองทัพ ผู้หญิงนับล้านคนแอฟริกาอเมริกันและละตินอเมริกาพบโอกาสในการทำงานแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คนมากมายซื้อพันธบัตรสงคราม เพื่อช่วยสนับสนุนสงคราม การซื้อพันธบัตรสงครามทำให้คนที่ไม่สามารถเข้าร่วมสงครามได้รู้สึกว่าได้ช่วยต่อสู้เพื่อชาติ และสำหรับคนที่ไม่มีกำลังพอจะซื้อพันธบัตรสงคราม ก็มีส่วนร่วมโดยการช่วยสร้างสวนแห่งชัยชนะ ปลูกผลไม้และผักเพื่อลดภาระจากนโยบายจำกัดปริมาณของ นี่เป็นเหตุผลที่เรียกว่า ยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งไม่ได้ถูกนิยามโดยความฟุ่มเฟือยหรือลัทธิบริโภคนิยม แต่เกิดจากความอุตสาหะและการรับใช้ชาติ เวลาที่ประเทศชาติจะเอนหลังและเอาแต่บ่น ชี้นิ้วและเถียงกัน ว่าพวกเราจะอยู่ในสงครามหรือไม่ แต่เป็นเวลาที่คนทั้งชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน และเชื่อว่าอเมริกาควรจะต่อสู้ในสงครามต่อไป นี่เป็นประชากรที่สนับสนุนการเกณฑ์ทหารก่อนที่เกิดสงคราม และยังเชื่อว่าการฝึกทางทหารควรจะเป็นสิ่งที่จำเป็นหลังสงครามจบ ในฐานะชาติพวกเราเชื่อในการรับใช้ชาติ แทบทุกคนไม่ว่าจะด้วยวิธีหรือรูปแบบใดได้เสียสละและรับใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ยกตัวอย่างชาวอเมริกันแทบทุกคนรู้สึกเป็นส่วนร่วมของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง เมื่อประเทศชนะสงครามในที่สุด ชายหนุ่มที่รอดชีวิตจากสงครามกลับมาบ้านพร้อมด้วยการต้อนรับจากขบวนพาเหรดและปาร์ตี้ แต่การเฉลิมฉลองไม่ได้มีขึ้นเพื่อคนที่เสี่ยงชีวิตตนเองในแนวหน้าเท่านั้น แต่มีสำหรับทุกคนที่มีส่วนร่วมและเสียสละด้วยวิธีของตนเอง เกือบทุกคนแบ่งปันความรู้สึกของชัยชนะ และความโล่งใจที่มีต่อการชัยชนะของสัมพันธมิตรร่วมกัน ไม่แปลกที่พวกเขาจะทำแบบนั้น